นี้เรามาเจอกันในรายวิชา สุขศึกษาของชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับเรามาเริ่มข้อที่1กันเลย ฝันเปียกมีความหมายตรงกับข้อใดขอไก่การฝันขณะนอนหลับกลางคืนขอไข่ การมีน้ำลายไหลขณะนอนหลับขอควายการหลั่งน้ำอสุจิขณะนอนหลับงองูการมีเพศสัมพันธ์ระหว่างนอนหลับนะครับข้อที่ถูกต้องนะครับคำว่าฝันเปียกแปลว่าการหลั่งน้ำอสุจิขณะนอนหลับนะครับต่อไปข้อที่2ข้อใดไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงร่างกายของวัยรุ่นผู้หญิงนะครับวัยรุ่นหญิงข้อกอไก่ใบหน้าสดใสข้อขอไข่มีไหล่กว้างมากขึ้นข้อคอควายมีประจำเดือนข้ององูเริ่มมีหน้าอกนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงของผู้หญิงนี่นะครับข้อที่2นี่ก็ตอบข้อ ขอไข่นะครับมีไหล่กว้างอันนี้ไม่ใช่เนาะอย่างอื่นใช่หมดนะครับ ต่อไปข้อที่3การระบายอารมณ์ที่ถูกต้องเหมาะสมควรตรงกับข้อใดนะครับระบายอารมณ์นะครับข้อไก่ ปอชวนเพื่อนเล่นเกมออนไลน์ ข้อขอไข่ป่านชวนเพื่อนไปเดินห้างสรรพสินค้าข้อคอควายโป้งชวนเพื่อนไปขับขี่จักรยานยนต์ข้ององู ป้างชวนเพื่อนเล่นฟุตบอลที่สนามในหมู่บ้านนะครับการระบายอารมณ์ที่ถูกต้องก็คือ นี่เลยนะครับ ป้าง ชวนเพื่อนเล่นฟุตบอลต่อไปข้อที่4ข้อใดไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้เกิดการเบี่ยงเบนทางเพศนะครับกอไก่พันธุกรรม ข้อขอไข่การมีประสบการณ์ทางเพศที่ไม่เหมาะสม ข้อคอควายการเลี้ยงดูที่ไม่ถูกต้องตามเพศจากครอบครัวงองูสภาพแวดล้อมสิ่งยั่วยุต่างๆจากสังคมนะครับข้อที่4ตอบข้อกอไก่พันธุกรรมนะครับ ต่อไปข้อที่5ต่อมที่มีหน้าที่ผลิตฮอร์โมนที่ไปกระตุ้นให้เกิดลักษณะเฉพาะเช่นเสียงห้าวคือต่อมใดนะครับสังเกตไหมว่าเราจะพูดกันเสียงห้าวๆเนาะ1ข้อกอไก่ต่อมเพศข้อขอไข่ต่อมหมวกไตข้อคอควายต่อม ไพเนียนข้ององูต่อมไทรอยด์นะครับสำหรับข้อที่5ต่อมที่มีหน้าที่ผลิตฮอร์โมนก็คือ ต่อมเพศนั่นเองนะครับข้อที่5ตอบต่อมเพศ ต่อไปข้อที่6การสร้างฮอร์โมนที่ควบคุมการเผาผลาญอาหารเป็นหน้าที่ของต่อมใดนะครับต่อมใด เผาผลาญอาหารนะต่อมเพศต่อมหมวกไตต่อมไพเนียนแล้วก็ต่อมไทรอยด์ข้อ6นะครับตอบ ต่อมไทรอยด์นะครับมาข้อที่6แล้วนะครับ ต่อไปข้อที่7เมื่อร่างกายขาดธาตุไอโอดีนต่อมไทรอยด์จะมีลักษณะอย่างไรนะครับต่อมไทรอยด์ก็อยู่บริเวณคอเรานี้นะครับ กอไก่ต่อมไทรอยด์จะมีลักษณะคงที่ ข้อขอไข่ต่อมไทรอยด์จะมีลักษณะหดตัวสั้นลงกว่าปกติ ข้อคอควายต่อมไทรอยด์จะมีลักษณะขยายตัวใหญ่ขึ้น ข้ององูต่อมไทรอยด์จะมีลักษณะที่ยืดหดตัวอยู่ตลอดเวลา ข้อที่ 7 ก็คือมันจะใหญ่ขึ้นเนาะใครที่เป็นโรคต่อมไทรอยด์หรือว่าโรคคอพอกนี่นะครับ ต่อไปข้อที่ 8 นะครับ เมื่อถึงวัยชราต่อมในข้อใดมีลักษณะการเจริญเติบโตช้า ลงนะครับข้อไก่ต่อมไทมัส ข้อขอไข่ต่อมหมวกไตข้อคอควายต่อมไพเนียนข้ององูต่อมไทรอยด์สำหรับข้อที่ 8 นี้ทำให้ลักษณะเจริญเติบโตช้าลงนะครับ ก็คือ ข้อกอไก่ต่อมไทมัสต่อมไทมัสนะครับ ต่อไปข้อที่ 9 การเบี่ยงเบนอารมณ์ทางเพศส่งผลดีอย่างไร การเบี่ยงเบนอารมณ์ทางเพศส่งผลดีอย่างไร กอไก่ทำให้สมองปลอดโปร่ง ข้อขอไข่ทำให้มีเวลามากขึ้น ข้อควายทำให้มีปัญหาทางเพศลดลง ข้ององูทำให้มีความสุขในการทำกิจกรรมอื่นๆนะครับ การเบี่ยงเบนอารมณ์ทางเพศส่งผลดีอย่างไรคำตอบข้อนี้ได้แก่ ทำให้มีความสุขในการทำกิจกรรมอื่นๆนะครับ ต่อไปข้อสุดท้าย ข้อใดไม่จัดว่าเป็นพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศนะครับกอไก่ เลียนแบบพฤติกรรมของเพศตรงข้ามข้อขอไข่พูดจาหรือหยอกล้อในเรื่องลามก ข้อคอควายมีเอกลักษณ์ทางเพศตามสถานภาพของตน ข้ององูมีการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองอย่างสม่ำเสมอ เป็นพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศ ข้อนี้ ตอบข้อคอควายมีเอกลักษณ์ ทางเพศตามสถานภาพตนเองนะครับ ก็คือไม่เบี่ยงเบนเนาะก็เป็นเรื่องปกตินะครับ วันนี้นะครับบ๊ายบาย